เช้าตื่นขึ้นมา หน้าที่ต้องทำทุกวัน ออกตามพระท่าน คอยรับใช้ ท่านสั่งอะไรต้องตั้งใจ เรามันเด็กวัดเชื่อฟังคำสั่งสอน เรามันเด็กวัด ว่านอนและสอนง่ายหลวงพ่อให้ท่องจำธรรมะล้อมดวงใจ จำคำสอนเอาไว้ว่าต้องทำความดี เรายึดมั่นคำพระประพฤติตนเป็นคนดี
สวัสดีครับเด็กวัดวันนี้เราอยู่กันที่วัดลุ่มมหาชัยชุมพล วัดนี้ ไม่ใช่วัดทางพุทธศาสนาอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาอย่างเดียวเพียวๆแต่เป็นเรื่องของพระเจ้าตากเรื่องของช้างที่นำมาผูกกับต้นสตือที่มีอายุยาวนานกว่า300กว่าปี ที่สำคัญวันนี้นะครับ เราจะรู้จักกับเด็กวัดตัวจริง ปัจจุบันไม่ใช่เด็กวัดแล้วปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาส เส้นทางของเขาจากเด็กวัดคนนั้น จนถึงเจ้าอาวาสในวันนี้ จะเป็นยังไงวันนี้ไปชมกันครับ
2498 มาอาศัยวัดเรียนม.1 เทคนิคระยองปัจจุบันนี้ เรียนอยู่9 ปี สมัยก่อนเรียน9 ปี จบป.4 แล้วมาเรียนม.1 เทคนิคปัจจุบันเนี้ย
เมื่อก่อนมันคือ เป็นอะไรครับไม่ใช่ก่อนเป็นเทคนิค
เป็นช่างไม้และเป็นการช่าง
อ๋อ
เป็นรุ่นที่หนึ่งรุ่นแรก เทคนิคเนี่ยรุ่นบุกเบิก มีพี่น้อง15 คนเป็นคนที่8ไม่
15เลยเหรอครับ
ชอบทำนาทำสวนทำไร่ อาศัยวัด ความจริงไปอาศัยวัดโคด มันเดินไกลต้องเดินโยมจินดาแล้วเข้าตากสีนั้นเดินอ้อมไปโน่น อยู่วัดโคด2 เทอมแล้วมาอยู่วัดลุ่ม มาเจอเจ้าวาดดุมีระเบียบโอ้ย ต้องตื่นตั้งตี 4:30ดูหนังสือ6 โมง ทำความสะอาดเช็ดถูวัด 6:30ไปเก็บกับข้าวมาจัดให้พระฉัน
อืม
พระฉันไปอาบน้ำแต่งตัว มาคอยพระ พระฉันอิ่มนี่เด็กกินเก็บล้างเสร็จเดินจากวัดลุ่มไปเทคนิคปัจจุบันเนี่ย
ไปเทคนิค
เดินอยู่ปีหนึ่ง
ครับ
กลับบ้าน ไปขอเงิน เพื่อจะซื้อจักรยาน พี่ชายอยู่ด้วย พูดแบบลูกทุ่งอ่ะมึงสอบได้หนึ่งกูจะซื้อจักรยานให้
อืม
แต่เด็กวัดสมัยก่อนถูกบังคับ ยังว่าตี 4:30อ่ะ เรียนเก่งได้ที่หนึ่งกับทุกปี พ่อท่านมีระเบียบ
อืม คือเขาบังคับให้อ่านหนังสือบังคับให้เรียน
สวดมนต์ไหว้พระ
ตอนนั้นเป็นโรงเรียนปริยัติธรรมหรือยังอะ หรือว่ายังเป็นวัดปกติยังไม่มี
เป็นวัดปกติมีพระน้อยประมาณ10 กว่ารูป เป็นวัดที่อยู่ท้ายตลาด
สวัสดีครับแฟนๆรายการเด็กวัดทุกท่านผมอาจารย์ยอดครับ วันนี้อาจารย์ยอดมีเรื่องราวของวัดลุ่มพระอารามหลวงที่ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองมาเล่าให้ฟังครับ วัดลุ่มมหาชัยชุมพลหรือที่ชาวระยองเรียกกันติดปากว่าวัดลุ่ม เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา ตามประวัติกล่าวว่าตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2234 แต่เดิมบริเวณที่ตั้งวัดลุ่มมีวัดตั้งอยู่ใกล้เคียงกันสองแห่ง คือวัดลุ่มกับวัดเนิน
ชื่อวัดลุ่มเพราะน้ำท่วม ฝนตกน้ำท่วม
อ๋อเป็นที่ลุ่ม
นาน้ำไม่ลงจากวัดนี่โอเคข่าว มีท่วมหนักอยู่ปีหนึ่ง ถนนอาวัด น้ำนอง หน้าศาลากลางแค่ข่าว หน้าศาลหน้าสถานตำรวจ ปี03หรือ0อะไรจำไม่ได้ นะ ไม่ท่วมนะเป็นวัดเนินนะ พอ07หลวงพ่อไปสอบเข้าเทคนิคกรุงเทพไม่ได้
ครับ
ประเพณีบังคับต้องบวช ยังเป็นมุกตลกของพ่อเลย
หมายถึงประเพณีบังคับที่วัดถ้าไป
ถ้าหลวงพ่อไม่บวชไม่ได้สมบัติ อยากได้เงินอยากได้สมบัติ โอ้ยโยมยังไม่บวชหรอก อยู่วัดมา9 ปีเบื่อแล้วเกินแล้ว
อืม
คือเป็นคนมีทิฏฐิมีความพยายามสูง มาเรียนซื้อมากระบาลนะคุณ ไปรับจ้างเขาทำงานเสาร์อาทิตย์วัน16 บาท2 วัน32กินละ2 บาทเช้ากินวัดเย็นกินวัด
เหลือที่30
อาทิตย์35 วัน จันทร์ถึงศุกร์มีใช้พอใช้ วันไหนหมดเงินเพื่อนชวนไปกินข้าววัดตรี เราชวนเขากินว่าเขารุ่นวัดลุ่ม มันเดินไกลมันร้อน บางวันขี้เกียจ เขาหลังวัดป่าเขาหลังป่าเทคนิคอ่ะ มันจะมีลูกมะขามป้อม มีลูกไข่ตาวรู้จักไข่ตาวป่ะ คือมันมาเหรียญซื้อมันเคยกลับบ้านนะ ถ้าเลิกแกลงมันก็ประมาณ20 กิโลมาจากนี้ไป
ถ้าเลือแกง เพมันเพ
เลยเพไปอีก เอาตกลงบวช โยมพูดบางคำแบบบวชไม่ให้สมบัติ เอ๊ะเราก็ลูกคนหนึ่งเมื่อเนี่ย ต้องได้สมบัติ มันมีเหตุผลอยู่หนู ตอนเรียนซื้อมีเพื่อนชาย13 คน มีเพื่อนหญิง16
อืม
เพื่อนหญิงก็มีแฟนเป็นนายทหารนะ2 คน
อืม
เหลือ14พ่อเป็นหัวหน้า
อืม
บอกเพื่อนว่าหัวหน้าต้องควงสอง จับคู่แล้วห้ามถูกตัวเขา บาป พอสวดมนต์ทุกวันเนี่ย ที่บวชเนี่ยเพราะ เป็นครูคนเป็นครูเนี่ยเขา มีสวนยางมีเงาะมีทุเรียนมาก เราเป็นเด็กวัดไม่มีอะไรเลยไปขอเดี๋ยวว่าที่พ่อตาไม่ให้
อืม
มันต้องมีบ้าง เลยตกลงบวช
ต้องเอาสมบัติไว้ก่อน
เอาสมบัติไว้ก่อนเพื่อไปคอย แต่บวชแล้วไม่สึก เป็นคนไปแบ่งสมบัติให้พี่น้อง
อืม
15 คนตอนโยมตายเหลือ11 คน ไม่รู้ว่าโยมเอาเงินเอา กล่องมาฝากไว้มีตู้เซฟ คือพอไม่สบายโยมก็มาเยี่ยมมานอนเพื่อน กล่องมา ฝากไว้สัก 5-6 ปีได้โยมตาย ปี28อ่ะ โอ้ปีนั้นกำลังดัง
ต่อมาในราวปีพุทธศักราช 2463 สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์เมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระญาณวราภรณ์ตำแหน่งเจ้าคณะมณฑลจันทบุรี ท่านเสด็จมาตรวจการคณะสงฆ์ จึงให้รวมวัดลุ่มกับวัดเนินเป็นวัดเดียวกันแล้วเรียกชื่อว่าวัดลุ่มตั้งแต่นั้นมา
19สมเด็จสังฆราชวัดลาดบพิตร เสด็จมาเททองรอพระประธาน21พลเรือเอกสงัดมาเป็นประธานรอสมเด็จพระเจ้าตากสิน25ฝังลูกนิมิต ในการปัจจุบัน มัตตลูกนิมิต28เป็นพระครูสัญญาบัตร โอ้คนหือหาแห่พระครูสัญญาบัตรนึกว่า มโหฬาร พอดี28โยมเสียชีวิต3 เดือน2 คน ทำงานศพเสร็จ กลับมาทำบุญ100 วัน7 วัน100 วันมาแกะดูมาเปิดตู้เซฟ คือที่วัดนี้ของพ่อ อดีตเจ้าวาดไว้ใจ ให้ดูแลเรื่อง เงินเรื่องบัญชีใครเช่าที่ดินตรงไหนจำได้หมดนะ ทุกวันนี้ยังทำอยู่ กลัวสมองฟอ78แล้วต้องคิดต้องทำการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เป็นให้ได้4แบบเป็นไม้เท้ายามพ่อแม่แก่ชราเป็นดวงตายามพ่อแม่แลไม่เห็น เป็นพยาบาลหมอบเฝ้าทุกเช้าเย็น เป็นแก้วเนรมิตจิตสมปองเป็นได้ทุกอย่าง